มันก็ หนักอยู่นิดนึง แต่หนูก็ จะพยายามทำให้เต็มสุดกำลังของหนูค่ะ
มีน้องหลายคน พี่สาวคนนี้จึงต้องสู้งานหนักเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเรียนหนังสือ และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ทุกวันหลังเลิกเรียน เด็กหญิงมสองอย่างจูนต้องรีบกลับจากโรงเรียน เพื่อมาขนน้ำที่บ่อชุมชนก่อนจะมืด
ที่ดินผืนนี้นะคะก็ ไม่มีใครเป็นเจ้าของค่ะ ก็คือเป็นที่ดินจับจองตรงที่สูงๆนี้นะคะ มันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ายังไม่มีน้ำประปาใช้ จะต้องไปเอาข้างล่าง มาใช้นะคะ ตอนแรกก็หนักๆอยู่แต่พอหนูคือหาไปมันชินแล้วมันก็รู้สึกเหมือนปกติ <laughs> สบายสบายอยู่ค่ะ
รองน้ำสะอาดเพื่อเก็บไว้ชงนมให้น้องใช้ดื่มและทำกับข้าว
等到你คนเนี่ย
บ้านหลังนี้อยู่กันหกคน มีเพียงผู้หญิงและเด็ก
ตอนนี้แม่เขาก็เป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีค่ะ ก็เวลาหนูเห็นแม่ทำงานบางครั้งก็เหนื่อยค่ะ แต่บางครั้งแม่ก็ไม่พูดว่าแม่เหนื่อยค่ะ ก็เป็นห่วงแม่อยู่เหมือนกันค่ะ
พ่อเลี้ยงต้องโทษอยู่ในเรือนจำ แม่ออกรับจ้างไม่ได้เนื่องจากน้องๆยังเล็กมาก จูนต้องหางานทำ มีงานที่ไหนผู้ใหญ่ในหมู่บ้านจะชวนไป วันนี้มารับจ้างเก็บขิง
หนูต้องไปรับจ้างแทนแม่ ถ้าใช้จ่ายเยอะมากก็จะไม่มีเงินซื้อนมให้น้องกินค่ะ น้องก็จะงอแง
ได้ค่าขนมไปโรงเรียนวันละ ห้า บาท การทำงานรับจ้างเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้จูนและน้องมีเงินไปโรงเรียน
อุ๊ย ทำตั้งแต่อยู่ป ห้า แล้วค่ะ แต่ช่วงแรกก็ไปทำกับ น้ากับตากับยายค่ะ แต่ว่าก็มีคนจ้างหนูก็เลยลองไปทำบ้าง มันก็เหนื่อยค่ะ มันก็แบบต้องก้มๆบ้าง ก็ปวดหลัง แล้วก็ ประกอบด้วย อากาศแดดมันร้อนค่ะ
แม้ลำบากกว่าน้องๆทุกคน แต่ความเป็นพี่คนโตทำให้จูนนึกอยู่เสมอว่า งานเพียงเท่านี้ไม่อาจหยุดความพยายามของตัวเอง
กว่าที่จะได้เงินมาเนี่ยมันก็จะต้องแลกกับความเหนื่อย แล้วก็จะต้องตั้งใจทำงานค่ะ
เออยังไงเราไม่มีแล้วเราเราจ้างเราเราต้องจำเป็นสู้ครับ ได้เงินไปช่วยน้องๆด้วย น้องๆหลายคนแม่ไม่ไหวแล้ว ร้านจ้างไปให้แม่ใช้ด้วยครับ
ขณะที่จูนออกรับจ้าง น้องดาจะคอยดูแลน้องที่เหลือ
เออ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 
ขอขวดของเรา ขอไข่ ขอไข่ กวดบ้านและ ช่วยดูแลน้องค่ะ อยู่ที่บ้านดูแลน้องแทนมุทิตาค่ะ พี่จะได้ไม่เหนื่อยค่ะ
你娘那个钱东西好，国家起来。
รู้สึกว่ามันก็เป็น ทางที่ดีนะคะ เพราะว่าหนูเป็นพี่คนโตเนี่ยความรับผิดชอบของหนูขึ้นจะมากกว่าคนอื่น จะต้องดูแลครอบครัวดูแลน้องๆแล้วก็ทำงานหาเงินให้กับครอบครัวค่ะ อันนี้ห้าบาท อันนี้สิบบาท
คุณครูรู้ว่าทางบ้านของจูนมีภาระหลายอย่าง
รอตังทอนก่อน
จึงดึงตัวมาช่วยงานที่สหกรณ์
เท่าไหร่คะ ห้าบาท
อย่างน้อยวันไหนไม่มีเงินมาโรงเรียน จูนจะได้มีขนมไว้กินกับน้องๆ
ที่ได้สัมผัสก็คือแกเป็นคนตั้งใจทำงาน เวลาเราให้รับผิดชอบงานอะไรแกก็ตั้งใจอะค่ะ แล้วตอนนี้คือให้ดูแลในเรื่องของการเงินนะคะ ก็คือรับเงินจากลูกค้า ก็คือไว้ใจแก ก็เลยให้แกรับผิดชอบตรงนี้อะค่ะ
นอกจากเรียนดีแล้ว จูนยังเป็นตัวแทนนาฏศิลป์ของโรงเรียน และเป็นนักเรียนดีเด่นด้านวิชาภาษาไทยและนาฏศิลป์
ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับประเทศและระดับภาคครับ นอกจากแข่งขันแล้วเด็กก็ยังสามารถเอาการแสดงไปหารายได้ คุณครูก็ได้แบ่งเงินให้เด็กเป็นค่าขนม แล้วก็นำมาใช้ในการเรียน
ในเรื่องของสุขภาพของคุณแม่ ที่เจ็บป่วยนะครับ มีน้องที่จะต้องดูแลอีกหลายๆคนนะครับ ถ้าหากว่าเด็กคนนี้ไม่ได้รับการส่งเสริมนะครับ ก็คาดว่า ไม่น่าจะ เรียนในระดับที่สูงขึ้นได้นะครับ เพราะว่าภาระครอบครัวมีมากนะครับ
หนูก็อยากให้แม่ให้น้องๆได้กินได้อิ่มก่อน เพราะหนูก็ดีใจที่ได้ทำให้แม่ๆน้องๆได้มีความสุขค่ะ
พี่คนโตอย่างจูนหวังว่างานทุกอย่างที่ตั้งใจทำจะช่วยให้เธอและน้องๆทุกคนได้มีโอกาสเรียนหนังสือ มีข้าวกิน และตัวเองก็ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้
หนู ฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ สนใจในเรื่องของด้านภาษาค่ะ แล้วก็หนูก็เป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยวด้วยค่ะ เวลาว่างๆนะคะ หนูก็จะ ฝึกพูด ฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกเขียนค่ะ เห็นแล้วก็รู้สึกสงสารแม่รักแม่ค่ะ หนูก็ จะบอกแม่อยู่ตลอดว่า แม่ก็อย่าทำงานหนักเกินไป หนูจะช่วยแม่อีกแรงหนึ่ง แล้วให้แม่อยู่เลี้ยงน้อง ส่วน หนูสิ่งไหนที่หนูทำได้หนูก็ทำ สิ่งไหนที่หนูทำไม่ได้หนูก็ไปนำไปฝึกฝนเอาค่ะ
เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส เป็นกำลังใจให้จูน เด็กหญิงมุทิตาแซ่เฮอ โดยมอบทุนการศึกษาให้จนกระทั่งเรียนจบในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า พร้อมกันนี้ได้มอบทุนช่วยเหลือให้กับครอบครัว และจักรยานคันนี้ให้กับจูน พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านปางเป๋ย อำเภอเมืองจังหวัดน่าน สิบเก้า ปีที่โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนทั่วประเทศ เพราะเราเชื่อว่าการให้โอกาสคือให้อนาคต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา บัณฑิตในโครงการสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน ยี่สิบสาม คน วันนี้พวกเขาร่วมตัวกันเพื่อมาพบผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโอกาสให้กับพวกเขาได้มาถึงเป้าหมาย
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆสารรักคนเก่งหัวใจแกร่งทุกคนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าพวกเราได้ประสบความสำเร็จในชีวิตครั้งแรกละนะครับก็คือเรียนจบอย่างที่เราหวังไว้นะครับ ก็หวังว่าในอนาคตต่อไปจะได้มีความสุขนะครับ มีความเจริญก้าวหน้าในที่หน้าที่การงาน และทำอะไรอย่างที่เราหวังได้มากขึ้น
ปัจจุบันจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ ได้ทำงานอยู่ที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดกรุงเทพครับ
ตอนมสองนะยังไม่รู้เลยครับว่าเรียนต่อได้ไหมไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าอนาคตก็คือจะจบมสามก็คือไม่รู้ว่าจะต้องเรียนหรือเปล่าครับพอได้ออกรายการได้รับทุนมันเป็นอนาคตของผมเลยครับมันเป็นจุดเปลี่ยนของผมตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้ครับ
คนหนึ่งนะครับขอขอบคุณทาง เอ เอส นะครับโครงการสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งนะครับที่มอบทุนการศึกษาให้ผมนะครับเรียนจนจบปริญญาตรีนะครับแล้ว ให้ดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าได้อย่างมีจุดมุ่งหมายครับ
ถ้าเราทุกคนคือเครือข่าย เราสามารถร่วมช่วยเด็กๆได้นะคะ พบเห็นพวกเขาบอกเล่ามาที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง และช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆ สวัสดีค่ะ